เอเปกเขาตั้งด่านเอเปกเขาต้องไอ้นั่น
ทำไม
นั่นโรงพักอื่น
ทำไมทำไมผู้กำกับด่าผมประชาชนบ้าๆผู้กำกับ
โอ้โห ไม่ใช่เอเปกเนี่ยคุณเข้าใจยัง
ผมว่าเข้าใจแล้วแต่ปัญหาก็ว่าท่านท่านอะโอ้โหตำแหน่งก็สูงนะแต่ไม่น่าสมควรที่ว่าผมบ้านะ ว่าประชาชนบ้าๆนะมันไม่ใช่นะการพูดแบบนี้เป็นโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่นะโอ้ย
ไม่ใช่คือทุกวันนี้ที่เขาตั้งด่านคือเอเปกไอ้ไอ้ตรงตรงที่ตั้งเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ตำรวจตำรวจนะ
สรุปสรุปแล้วผู้กำกับผู้กำกับด่าผมบ้าใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้ด่าผมมันมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำอุทธรณ์ นะ
อืม
เออ คุณ
เออ
คือเขาตั้งด่านเนี่ยคือเป็นการเขาเรียกว่าเพื่อเอเอเปกเข้าใจป่ะ
แต่เอปงเอเปผมเข้าใจอยู่ไอเปงของเปล่าของผู้กำกับนะแต่ว่าผู้ถูกต้องสิ
เออ
เอาตามนั้นแหละผู้กำกับแล้วแต่ผู้กำกับแล้วกันเนาะแต่ผมจะเคืองที่ผู้กำกับว่าผมอยู่
เขา มันไม่ใช่คุณจะอะไรมากมายอ่ะ
ครับโอเคเนาะ
เออ เขาเอเปก
ว่าจะ
มันด่านถูกต้อง
เหรอ แต่ผมแต่ผมว่า
เออ
<laughs> ท่านอุทานขึ้นมาว่าผมบ้าเนี่ยแหมมัน นะ พอดีผมว่าอัดเสียงไว้แล้วแหละไม่เป็นไรแล้วครับ
ไม่ใช่มันก็อัดอัดไปก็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 ฟ้องผมเลย
ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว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 จะเดี๋ยวคุยเอ่อปรึกษาผู้ใหญ่แล้วกันนะ
อ่ะก็แล้วแต่
ครับ
เออเอาเอาที่สบายใจ
ว่าประชาชนขอเรื่องขอผู้กำกับขอบัวล้อผู้กำกับแล้วผู้กำกับมาทำแบบนี้
คือคือตัวเนี้ยเราเราทำเพื่อชาติด่านตรงนั้นน่ะคือด่านเอเปก
ครับ อืม
ผมได้หมด
อืม
นะ
อุตส่าห์เคารพผู้กำกับนะเนี่ยผมอะ
ไม่ว่าต้องเคารพคือเราทำเพื่อชาติ
ใครก็ทำก็เพื่อชาติเนาะ
ไม่ใช่ด่านเอเปกจะอะไรมากมายอ่ะ
โอเคผู้กำกับผู้กำกับก็เอเปกก็เอเปกผมตามผู้กำกับแหละ
เออไม่
เออไม่อยากไม่อยากเจอผู้ว่าผู้กำกับ
เขาทำเพื่อชาติเขาตั้งด่านเอเปกเพื่อประเทศไทย
เออทำเพื่อชาติ เออ
คุณจะอะไรมากมาย
โอเคครับโอเค
นะ
ครับแต่
เออ
แต่ขอร้องนะอย่าอย่าว่าผมบ้าใหม่นะ
เออ ผมไม่ได้ว่าบ้าผมคำอุทธรณ์
นั่นแหละเขาอุทธรณ์นะน้องน้อยความรู้สึกของคนที่มองผมบอกผู้กำกับผู้กำกับบ้าหรือเปล่าเปล่าเอามูทานนะป่าผู้กำกับว่าไงอะ
เฮ้ยฟ้องผมได้เลย
ฮะ ผู้กำกับคิดว่าไงอะ
ฟ้องผมได้เลย ฟ้องผมได้เลยนะ
โอ้โหอุตส่าห์
ไร้สาระ
ผู้กำกับมาแหละผู้กำกับมาแหละ
นะ ไม่ใช่เขาทำเพื่อชาติ
ผู้กำกับ ขออนุญาตด้วยความเคารพนะผู้กำกับเป็นตอนนี้อยู่ที่โรงพักปะ
แล้ว ไม่จำเป็นหรอกผมอยู่ที่ไหนเรื่องของผมนะ
อ่ะ
เราทำเพื่อชาติมีอะไรมาฟ้อง
อืม
เข้าใจป่ะอัดอัดอัดเสียงไปเลย
เหรอ
เออ นะอย่าไปทำอย่างนี้มันไร้สาระ
ด้วยความ ด้วยความด้วยด้วยความเคารพครับด้วยความเคารพนะผู้กำกับผู้กำกับดื่มป่ะ
เออ เฮ้ยผมไม่ได้ดื่ม
ฮะ
ผมไม่ได้ดื่มแต่ว่าเราเขาทำเพื่อชาตินะ
อ๋อครับครับครับ ครับการตั้งเอ่อตั้งแต่เพื่อชาตินี่ยังยังไงครับผู้กำกับอธิบายให้ผมฟังดิเพื่อชาติแบบไหนบ้างครับผู้กำกับ
เฮ้ยผมไม่คุยแล้วเงี้ย
โทษทีครับกดทีครับโทษทีโทษที
เออใช่คุย มันด่านที่ตั้งด่านเนี่ยเอเปก
ครับ ตามตามตามผู้กำกับเลยครับ
และตำรวจที่ตั้งเนี่ยตำรวจที่อื่น
ครับตามผู้กำกับเลยครับ
นะมีปัญหาร้องเรียนเอาไปลงที่ไหนได้เลยเพราะนั่น
ครับ
ต้อง คือเขาตั้งด่านเนี่ยรอบปริมณฑล เพื่อเอเปกเพื่อประเทศชาติ คุณจะมาลงเพื่ออะไร
แต่ผู้กำกับครับผมไม่ได้ว่าอะไรผู้กำกับนี่
ไม่ใช่กับผมได้ว่าผมพูดให้ฟัง เพื่อเอเปกนะพนมทวนเนี่ย
อืม
เขาตั้งด่านรอบเมืองนี่มันด่านถูกต้องแต่
ไอ้ด่านถูกต้องสมน้อยสมน้อยก็สมควรที่จะมีป้ายป้ายชื่อไหมครับ
ได้รับอนุมัติ ฟังก่อนได้รับอนุมัติจาก
ใครเป็นคนรับผิดชอบ
ผู้ ผู้บังคับบัญชานะ และตรงนี้ไอ้ตำรวจที่ตั้งเนี่ยไม่ใช่ตำรวจพนมทวนตำรวจที่อื่น นะเข้าใจป่ะ
ตำรวจที่อื่นอืม
เออเออแต่มาตั้งด่านตรงพื้นที่พนมทวน
อืมผมมาสองรอบก็เห็นสองรอบอ้าวว่ากันไป
คุณเข้าใจ เพื่อชาติคุณจะไป
ครับเพื่อชาติ
แต่ถ้าคุณมาวุ่นวายเนี่ย
เพื่อชาติแบบไหนบ้างผู้กำกับ
ถ้ามามานั้นอีกถือว่าเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะ
นะครับนั่นเพราะว่าผู้กำกับขู่ผมใช่ไหม
เออ ไม่ได้ขู่
นี่ขู่ใช่ไหมนี่นี่ท่านพูดขู่นะจับผมไม่ดูอ่ะ
ไม่ใช่อย่ามาวุ่นวาย
นี่ท่านท่านเอาเอาดีๆท่านเป็นหลักผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ไม่ได้ขู่ถ้าถ้าถ้าคุณทำผิดกฎหมายเนี่ย ผมก็ต้องจับเพราะนี่คือด่านเอเปก
เอเปกของคำถามของผมนะผู้กำกับฟังให้ชัดๆนะครับ การที่จะเป็นตั้งด่านเอเปกด่านอะไรก็ช่างของผู้กำกับเนี่ยแต่น้อยๆก็มีสมควรที่จะมีป้ายชื่อผู้คุมด่านชื่อแล้วแต่แล้วแต่โรงพักแล้วแต่แล้วแต่อย่างน้อยก็ต้องมีบ่งชัดว่าอันนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบวันนี้ใครเป็นคนโรงพักนี้หรือใครชื่อนี้มันต้องสมควรแบบนี้ไหมครับ
อ่า ก็ไปเดี๋ยวผมปรับปรุงแค่นั้นเอง
ฮะไม่ต้องสมควรไหมฮะไม่ใช่ว่ามายืนกันสี่ห้าคนมืดๆอย่างเงี้ย ผู้กำกับด้วยความด้วยความเคารพด้วยความเคารพ
เฮ้ย นี่ ไม่ใช่นี่นี่ด่านถูกต้องไม่ใช่ด่านร้อย
การถูกต้องแหละคำว่าถูกต้องของผู้กำกับเนี่ยอย่างน้อยๆต้องสมควรที่จะมีเหมือนรูปแบบของทองหล่อไหม
ก็ต้องร้องเรียนไปก็ไม่ถูกต้อง
สามารถตรวจสอบ สามารถตรวจสอบได้ไหม
เอางี้ไม่ไม่ทำผมคิดว่าไม่ถูก เข้าใจยัง ให้ให้ให้อัดเสียงให้ผมพูดเลย จะถามว่าเนี่ยคือเพื่อประเทศชาติ
ประเทศชาติยังไงครับผู้กำกับครับด้วยความเคารพ
อันนี้มันด่านเอเปกเข้าใจยัง เออ เออแล้วผมไม่คุยแล้วนะโอเค
ครับผู้กำกับครับครับด้วยความเคารพ